ติสรเนนะสห อาทังคสมนาคตังอุโบสถังยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อาทังคสมนาคตังอุโบสถังยาจามะ
สัมบันไตรสรณคม
พุทธังมิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ควรนาร้อยสามเด้อ
เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว อาภัมมจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการกระทำอันมิใช่พรหมจรรย์ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
ความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะตรังกะโรมาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
หันธรรมยังพุทธานุสตินายังกะโรมาเส
ตังโค ปะนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอาภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย พุทธานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเกล้า พุทธัสสะหัสมิทาสุวา พุทโธเมสานิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขาสภาตาจาวิทาตาจาหิตัสสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะหังนิยาเทมิ
สวัสดีครับ
สัพเพรัญชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันพันตุหังจริสามิ พุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสารนังอัญญัง พุทโธเมสารนั วรัง สารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสาวัชเชนะวัฏเนยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมานายะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวัญขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพติอันตรายามิ มาเหสุงกัสสเตสัสสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเนวาจายวเจตัสสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกมังปะกตังมยยัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตัวจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเลสังวริตุงวาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
อันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเส
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ เป็น สิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้
หันธรรมยังกัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโยภวเสนะเสยโย อริยติภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวย
ผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้น ขออุทิศให้แก่คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ทั่วทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกหกชั้นเทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานและหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณอรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้า ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ จงมาอนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ท่านทั้งหลาย ถ้าท่านได้รับทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลาย ถ้าท่านได้รับสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด สาธุ ทุกคนเด้อ
ติสรเนนะสห อัฏฐ ฆสมนาคตังอุโบสถังยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อาทังคสมนาคตังอุโบสถังยาจามะ
สักบันไตรสรณคม
พุทธังมิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เปิดนาหลวนสามเด้อ
เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการกระทำอันมิใช่พรหมจรรย์ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา